เพชรสีดำมีด้วยเหรอคะ แล้วถ้ามีจะได้รับความนิยมเหมือนเพชรขาวใสหรือเพชรสีแฟนซีหรือเปล่า มาดามจะเล่าให้ฟังค่ะ เพชรสีดำหรือเพชรดำนั้นถูกค้นพบครั้งแรกที่ประเทศบราซิล โดยสีดำเกิดจากคาร์บอนหรือกาไฟต์จนบางครั้งก็อาจเรียกว่าคาร์โบนาโด แม้จะมีธาตุองค์ประกอบเหมือนถ่าน แต่เพชรดำนั้นแตกต่างจากถ่านอย่างสิ้นเชิง เพราะถ่านนั้นหาได้ง่าย พบได้ทั่วไปตามธรรมชาติ แต่เพชรสีดำนั้นหายากมาก และพบได้ในแถบบราซิลและแอฟริกากลางเท่านั้น การเกิดขึ้นของเพชรประเภทนี้ขึ้นอยู่กับไอโซโทปคาร์บอน และยังมีปริมาณไฮโดรเจนสูงอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เพชรสีดำจึงเป็นที่ต้องการอย่างมากของเหล่าขุนนางราชวงศ์และเหล่าเซเลบทั้งหลาย หลาย ๆ คนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความหมายของเครื่องประดับ อาจสงสัยและตั้งคำถามกับเพชรสีดำว่าจะนำโชคไม่ดีมาหรือไม่ ชาวอินเดียในสมัยก่อนจึงมีความเชื่อว่า หากมีครอบครองไว้ก็จะมีโชคด้านการเพาะปลูก การเกษตร ด้านอสังหาริมทรัพย์ ส่วนชาวกรีกและโรมันโบราณเชื่อว่า เพชรดำเป็นอัญมณีแห่งความปรองดองและการคืนดี หากผู้ใดทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วได้สัมผัสเพชรสีดำก็สามารถขับไล่ความเข้าใจผิดระหว่างกันได้ เพชรดำจึงเหมาะจะนำไปเป็นเครื่องรางเมื่อมีเรื่องให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ถึงแม้ว่าเพชรดำจะหายากแต่ราคาของเพชรดำกลับถูกกว่าเพชรขาว เพราะไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ และหากเป็นเพชรดำที่มาจากการปรับปรุงคุณภาพ ก็จะมีราคาลดลงเกือบ สิบ เท่าเลยทีเดียว เพราะเพชรดำที่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพนั้น มาจากเพชรขาวที่มีคุณภาพต่ำมีตำหนิเยอะ จึงนำมาปรับปรุงให้กลายเป็นสีดำ ยังไงก็ตามได้รับรู้เรื่องราวของเพชรดำกันไปแล้ว ก็อยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆแต่ละคนนะคะ ยังไงมาดามและทีมงาน AIYARA GEMS ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องเพชรและเครื่องประดับแก่เพื่อนๆเสมอค่ะ